สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้มีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบัวหลวงมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวใช้ริบบิ้นสองสีค่ะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีชมพูอ่อนค่ะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์สองค่ะ จำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้แล้วประกบให้เสมอกัน เราก็พับลงไปนะคะ ที่กึ่งกลางของเส้นค่ะ พอพับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ จับเส้นที่หนึ่งเป็นฐานค่ะ เอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เป็นเส้นที่สามนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ฐานสี่ค่ะ เราจะทำฐานแปดนะคะ แต่ละมุมมีสองเส้นค่ะ เส้นจากด้านบนนะคะ ด้านบนขวามือพาดเฉียงขึ้นไปนะคะ ทางซ้าย เส้นจากด้านบนพาดเฉียงออกมานะคะ ทางขวา เส้นจากด้านบนพาดเฉียงออกมาทางซ้าย เส้นจากทางซ้ายนะคะ พาดเฉียงออกมาทางขวา เส้นจากด้านล่างพาดเฉียงขึ้นไปขวามือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งไปก่อนค่ะ ฐานแปดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วางลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ จับเส้นที่หนึ่งนะคะ มาเป็นฐานค่ะ เส้นที่สองค่ะ ผ้าทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามค่ะ ผ้าทับเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ ผ้าทับเส้นที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ข้างล่างก็หนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นกันนะคะ ค่ะ ฐานสี่เส้นด้านบนที่มือเราจับเนี่ย จับไว้ให้แน่นๆนะคะ วางลงไปค่ะ เส้นล่างสุดที่มือเราจับวางลงไปค่ะ เราก็หยิบนะคะ เส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาพาดทับไว้ด้านบนค่ะ วางลงไปแล้วหยิบขึ้นมาพาดทับไว้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างฐานขึ้นมาพาดทับไว้เหมือนเดิมค่ะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างฐานนะคะ ขึ้นมาพาดทับไว้เหมือนเดิมค่ะ สี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ วางลงไปเราก็หยิบขึ้นมานะคะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างฐานที่อยู่ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาพาดทับไว้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างบนก็หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับนะคะ ลงไปค่ะ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นล่างสุดที่มือเราจับนะคะ ทะลุออกช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นล่างสุดที่มือเราจับค่ะ ทะลุออกช่องหนึ่ง เส้นต่อมาค่ะ เส้นล่างสุดที่มือเราจับค่ะ ทะลุออกช่องหนึ่ง ทะลุออกช่องที่สองค่ะเส้นต่อมาค่ะ เส้นล่างสุดที่มือเราจับค่ะ ทะลุออกช่องที่หนึ่ง ทะลุออกช่องที่สอง ทะลุออกช่องที่สามค่ะ ก็คือเส้นสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วดึงออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ จับขึ้นมาแล้วก็รวบรวบเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ เราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ พาดลงหน้าช่องที่สี่ค่ะ นี่นะคะ มือล็อกฐานด้านล่างไว้นะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ พาดลงหน้าช่องที่สี่ เมื่อกี้พาดช่องนี้ต่อมาเป็นช่องนี้นะคะ พาดลงหน้าช่องถัดมาเรื่อยๆค่ะ ปลายริบบิ้นเอามือล็อกไว้ด้านล่างค่ะต่อไปนะคะ แม่เหมียวเริ่มเส้นนี้เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ พาดลงมานะคะ ช่องถัดมาเรื่อยๆค่ะเราทำแบบนี้ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ นับช่องที่เส้นที่เราทำคือเส้นนี้เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นด้านในสุดค่ะ ผ่านเส้นสุดท้ายมาทะลุออกช่องที่หนึ่งเส้นด้านในสุดค่ะ ผ่านเส้นสุดท้ายทะลุออกช่องที่สอง เส้นด้านในค่ะ ผ่านเส้นสุดท้ายทะลุออกช่องหนึ่งทะลุออกช่องที่สองค่ะ เส้นด้านในค่ะ ผ่านเส้นสุดท้ายมาทะลุออกช่องหนึ่งทะลุออกช่องสองทะลุออกช่องที่สาม เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านมาแล้วใส่เหรียญค่ะ สอดเก็บตามลายเส้นนะคะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ สอดตามลายเส้นค่ะ ไปทะลุออกหน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้สอดไปค่ะ ทะลุออกหน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สามค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แต่เส้นที่มันไม่เสมอกันเราสามารถดึงได้เลยนะคะ เอามือกดลงไปที่เส้นนะคะ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เส้นนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราเริ่มขั้นตอนต่อมากันเลยค่ะ แม่เหมียวนะคะ เริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้กับแม่เหมียวเริ่มเส้นนี้ค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบน พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวา พับมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หลังจากนั้นพับกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นที่เราทำเว้นหนึ่งเส้น สอดเส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะมาทะลุออกนะคะ เนี่ยค่ะ สอดมาแล้วนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ปลายริบบิ้นทะลุออกตรงเส้นที่สองนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นก็ออกเรียงมาเลยนะคะ ค่ะ เส้นแรกเนี่ยยังไม่ต้องดึงให้กระชับมากนะคะ เส้นต่อมานะคะ เส้นที่สามค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เส้นด้านในค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ สอดเก็บตามลายเส้นค่ะ นี่นะคะ สอดไปนะคะ ตามลายเส้นไปทะลุออกหน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สาม สอดเก็บตามลายเส้นค่ะ สอดไปแล้วทะลุออกหน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สามค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเอาสีชมพูมายัดค่ะ นี่นะคะ สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปในเส้นสีขาวค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัดเลยค่ะ ใส่ให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ ใส่ให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ครบแปดเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวทำจากเส้นนี้นะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ดึงกลับเข้ามาหาตัวเราค่ะ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นนะคะขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ กลีบดอกสีขาวที่เราทำนะคะ เราสอดกลีบดอกด้านในที่เป็นฐานนะคะ ด้านในนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ ดึงริบบิ้นเข้ามาหาตัวเรา จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบน สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ดึงเข้ามาหาตัวเรา จับปลายริบบิ้นเข้ามาด้านบน สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับริบบิ้นเข้าหาตัวเราค่ะ จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็ดึง แล้วก็สอดปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ หลังจากนั้นเส้นที่เราทำก็คือเส้นนี้เราข้ามหนึ่งเส้นนะคะ ไปสอดเส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบน จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกหรือว่ากลวยที่สามค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราทำคือเส้นนี้ เมื่อกี้เส้นนี้ต่อไปเป็นเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เมื่อกี้เราสอดกลวยนี้ต่อไปเป็นกลวยถัดมานะคะ สอดลงไปค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงอีกทีหนึ่งให้กระชับค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เมื่อกี้เส้นนี้ต่อไปก็เป็นเส้นนี้นะคะ นี่นะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบน จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นถัดมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นที่ห้านะคะ เส้นที่หกค่ะ เส้นที่เจ็ดค่ะ เส้นที่แปดค่ะ เส้นที่แปดนะคะ แล้วเราก็ดึงเส้นแรกค่ะ เส้นที่สองตามมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ เส้นที่ห้าค่ะ เส้นที่หกค่ะ เส้นที่เจ็ดค่ะ เส้นที่แปดค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านค่ะ สอดเก็บตามลายเส้นค่ะ สอดลงไปนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกหน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้น ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราก็สอดให้ครบนะคะ ทั้งแปดเส้นค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ สัดเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ ตัดให้ชิดสนิทเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ